อ๋อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ อันนี้เชื่อแล้ว เชื่อแล้วว่าไม่มีใครหาจริงๆเลยนะเนี่ย ดูค่ะนี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวขอดอกนี้ก่อนจ้ะ อุ้ย นี่ค่ะ ดูดิ สวยแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็สิพามาเก็บเห็ดอีกแล้วจ้า วันนี้มาเจอดอกน้อยค่ะ เห็ดพันน้อยพุ่นน่ะ หมุนกล้องไปไปเจอดอกนึงนี่พุ่น เก็บมาแล้วสองดอกค่ะ มีดอกนึงนี่ เห็นมันสวยค่ะ ก็เลยเอามาฝากพ่อแม่พี่น้องจ้ะนี่ โอ้ยมืด มันเป็นเห็ดโมเรลพันน้อยจ้ะ อันนี้ใหญ่เต็มที่แล้วจ้ะ จะได้ดอกส่ำนี้ บางดอกก็น้อยกว่านี้อีกจ้ะ โอเค ในอีกดอกหนึ่งเมื่อกี้นี่ นี่จ้ะ ดอกหนึ่ง เหลืออยู่พู้นอีกดอกหนึ่ง ไกลๆ เว้าคอยเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เว้าคอย ติดนิด ติดเว้าคอยอะค่ะ เดี๋ยวนี้พี่น้องเพิ่นอยู่ใต้นี่ ใต้หญ้า แนมหาดอกใหญ่ดอกว่า หาเป็นดอกน้อย เพราะว่าเมื่อวานนี้เก็บดอกน้อยอยู่นี่แหละ วันนี้หันไปพ้อดอกใหญ่อยู่พุ้นค่ะ เมื่อวานมานำแฟนน่ะ แฟนนอนถ่ายอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวได้ดอกน้อย ดอกน้อยก็เอาจ้ะ ว่าแต่มันได้ นี่ค่ะอีกดอกหนึ่ง โอ้ นี่ พุ้นน่ะ เพิ่นออกอยู่ใต้ใบหญ้าจ้ะ ใต้ใบไม้ อุ้ย เฮาเหยียบก็มีจ้ะ เฮาเหยียบ เก็บไปเก็บมาก็ได้พ้อแต่ดอกน้อยเท่าละบัดนี้ บัดนี้คือสิพากันเก็บดอกน้อย <laughs> อยากพ้อแต่ดอกน้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องจ้ะ โอ้ย เวลาเพิ่นพ่นหญ้าเนาะ เพิ่นก็ตาฮักดีเนาะ ดอกน้อยๆนี่ ไม่เสียแรงเดินกลับมาตรงนี้จ้ะ เมื่อวานก็มา ที่เราทิ้งไว้แล้วมีคนเก็บไป นี่ค่ะ โอ้ย แน่นยังแน่นอยู่เลยจ้ะ ดูดอกน้อยกัน เห็ดอยู่ตรงนี้ขึ้นจังใดนี่ เพิ่นขึ้นช้าบ่ เมื่อวานนี่ก็แวะมาได้อยู่สองดอก อุ้ย นี่ไงอีกดอกหนึ่ง เอาไปเห็นเดียวว่าหัน อุ้ย ที่จริงเนี่ย โอ้ เห็ดมันกำลังจะขึ้นหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยค่ะ ดูดิ แน่นอีกเลยอะ โตได้อีกเยอะมาก อันนี้เอาไว้ก่อนไหม เนี่ยค่ะ เดี๋ยวกลับมาใหม่ ค่ะ เหยียบแบนเลยค่ะ ติดดอกเมื่อกี้นี่แหละ หันกลับมา โอ้โห เต็มเท้าเราเลยค่ะ ดูเสียดายมาก ดอกใหญ่เพราะว่าอยู่ใต้ใบไม้ค่ะ นี่ค่ะ เป็นจังซี่ นี่หม่องเก็บอยู่นี่ เดี๋ยวเนี่ยไม่เห็น เดี๋ยวนี้เหยียบเต็มเท้าเลย โอ้ย เสียดายมากมาก เพิ่นเห็นนี่เพิ่นก็ฟ้าวแล่นใส่หั้นนะ เพิ่นบ่ได้เบิ่งก่อนซะนะ เพิ่นก็เลยได้เหยียบเต็มตีนเลยจ้ะ เสียดายแฮง โอ้ <laughs> เบิดคำสิเว้า น้องค่ะ ได้ลุยน้ำเปียกเบิดแล้วจ้ะ ข้ามน้ำมาจากฝั่งพุ้น มาสังเกตว่าเคยมาหาทางนี้นะ ว่าจะมีบ่สนอก เคยถิ่มดอกน้อยเพิ่นไว้ อุ๊ย เจออีกแล้วดอกนึงนี่ค่ะ ก็ย่างมาย่างมา เพราะว่าย้านเพิ่นมีคนเก็บน่ะนะ ว่าสิไปเบิ่งดอกที่เฮาถิ่มไว้ซั่นเด้ หันว่าพ้อดอกมาดอกนี้ก่อนจ้ะ อุ้ย ก็เลยว่า อุ๊ย รอสายตาคนเบิ่งนี่ ใหญ่คักแน่เนี่ย เจอดอกน้อยอีกดอกนึงจ้ะ อ๋อ พี่น้อง คักโพด เห็นว่าก็ได้ นี่จ้ะ ดอกนี้อีกวัน พอเอาอยู่ ตกลงห้วยซะละ พอเห็นดอกใหญ่แล้ว สายตาก็แนมไปทางนั้นจ้ะ ไปพ้อดอกนี่ เดี๋ยวพาหา ย่างไปนำก็แนมหาไปนำด้วยพวกนี้จ้ะ อุ๊ย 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 ข้างห้วยจั่งซี้อันตรายเด้อค่ะ เมื่อกี้ก็เจ้าของเพิ่นแล่นลงไปตัวหนึ่งซะละ นี่ค่ะ นี่ งามๆ เลยจ้ะ ใกล้ๆ นี่อีกดอกหนึ่ง อุ้ย แสดงว่าบ่ได้มีคนมาเก็บแล้วนี่เนาะ หรือว่าเขาหาบ่เห็นก็บ่รู้แล้วเด้อ นี่จ้ะ ถ้ามีคนเบิ่งคนหานี่มันต้องเห็นแหละ ตั้งตะโปะจังซี้ แถวนี้แหละค่ะ ที่ถิ่มไว้ จำได้บ่ล่ะ จำได้อยู่หม่องนั้น จะเหลือบ่ อุ้ย นี่ไง ยังเหลืออยู่นี่ดอกนี่ นี่อีกดอกหนึ่ง อ้าว อันนี้ดอกใหม่เด้อนี่ นี่พี่น้อง ดอกใหม่ ดอกนี้บ่ใหญ่จ้ะ แห้ง อันนี้ดอกใหม่ คือมืดกล้อง แสดงว่าบ่มีคนมาเก็บ <laughs> แล้วอันนี้อีกดอกหนึ่งอยู่นี่ ที่ถิ่มไว้อะนะ นี่จ้ะ อู้ อาทิตย์หนึ่งก็บ่ใหญ่ปานใดเลยนะคะ บ่งามซ้ำ ป๊าด พ่อแม่พี่น้องจ้ะ อันนี้เชื่อแล้ว เชื่อแล้วว่าไม่มีใครหาจริงๆ เลยนะเนี่ย ดูค่ะนี่ นี่ค่ะ ดูค่ะดอกเห็ด โอ้ย เต็มฝ่ามือเลยค่ะ ก็เป็นย่างหนีเด้บางหันนี่ อุ้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เก็บแล้วพี่น้อง อุ้ย ดู แห้งเลยจ้ะ ดอกอ่อนๆ ก็มีตัวเนี่ย ก็มันย่างหนีแล้ว ย่างกลับมาคืนแล้วนี่ สวยๆ แล้วจ้ะ ถึงบ้านแล้วจ้า นี่เห็ดที่ได้สองคลิป วันนี้ได้แค่สองคลิปเอง หายากมาก มารวมกัน หายากสุดๆ
โอเคค่ะพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็จะฝากไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะ นี่คือเห็ดที่เก็บเมื่อวานวันก่อนที่ไปเก็บกับแฟนด้วยจ้ะ วันนี้ไปคนเดียวก็เอามา รวมกันนะพี่น้อง ก็ได้ประมาณ 12 พาวที่ว่าไว้นั่นล่ะจ้ะ รวมกันหมดแล้ว บัดนี้เราก็มาเตรียมชั่งอีกให้มันเตรียมแพ็คอะค่ะ เอาไปฝาก